สวัสดีครับอยู่กับผมเบียร์ สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมทีมงาน ทรัพย์เกษมนะครับ จากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดินทางมาไกล ตอนนี้เราอยู่บ้านตากแดดนะครับ ตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ กับภารกิจขุดลอก ขุดโคกหนองนานะครับ มากันสองคันนะครับอีกคันหนึ่งจอด ให้คันนี้มาเคลียร์ริ่งก่อนนะครับ เอาต้นไม้เคลียร์ต้นไม้ออกนะครับ กับเจ้า sumitomo นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแรง เอาต้นไม้ออกก่อนนะ เห็นเท่าแก่บอกว่า พรุ่งนี้รถดำจะเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าทีมงานไหนจะเข้านะครับ สั่งดินมาลงครับ ห้าร้อยรถ เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ชมเจ้า sumitomo พลางหูพลางตาไปก่อนนะครับ เคลียร์ริ่งนะครับนี่เอาต้นไม้ออกครับ เจ้า sumitomo นี้ใช้เครื่องเครื่องยนต์ของอะไรนะครับ ใครรู้เม้นบอกทีครับ เครื่องของอีสุหรือเปล่า อย่าบอกนะว่าจะล้มมาทางนี้ ทุ คอยชิลบท่านมานี่ ไปแล้วครับ <laughs> มาทางนี้จริงด้วย จะมาไหม มาทางนี้ไหม โอ้มดแดงครับมดแดงเยอะมาก อังกรองคำ ตัวนี้ก็ขุดลอกออกไปแล้วนะครับ เอ้ยเจอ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  กระดกกระดก มันสิล่มมาทางนี้เดี๋ยวนี้ มันสิลบท่านมานี่ <laughs> สูงเลยเด้อ มาเลยครับ อืม เอาล้มมาเลยครับ อ้าวเอาตัวเล็กก่อน นั่นละ เนี่ย คนขับนี่มือเบามากเลยครับ งานนี้ต้องเน้นซูมครับ ไม่กล้าเข้าไปครับ เสี่ยเษมรถขุด จะผลักไปทางไหนนี่ คอยก็รุ่นพ่อเจ้านั่นแหละ โมกันไหนให้นี่ <laughs> โอ้ยยูมาแล้วครับ โอ้ โอ้ โอ้ไกลมากครับ ถึงนี่เลยได้นี่ ทำไมตรงๆนี้เรียบร้อยครับ โอ้ดันดากมาครับ ดันดากมันมาอ่านั่นละ อืมโยนมันทิ้งไป โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าว่างเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิป รถดำเอาดินเข้าให้ให้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ